โอเคเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้มาทำคลิปสั้นจักหน่อยเนาะ จะมาทำการปักชำเด้อจ้า กุหลาบ สวยๆ จ้า ง่ายๆ หนามออก เอาหนามออก เอาหนามออก เรียบร้อย โอเค ก็จะมีหนึ่งตา สองตา สามตาเด้อพี่น้อง ก็ตัดตรงนี้เลย กุหลาบไม่ต้องให้เขาติดใบก็ได้ เพื่อนๆ ดู มีสามตาเนาะ สามตา ก็ทำอย่างนี้ไปเลย เอาหนามออกด้วยเด้อจ้า ก็อย่างนี้เนาะ โอเค อย่างนี้เลยจ้า ก็ปักลงดินจ้า ลงดินแบบนี้เลยเนาะ ครบ 35 วันเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวให้รออยู่ 35 วัน ทำแบบนี้ง่ายๆ เอาของง่ายๆ มาให้ดูเพื่อนๆ ของง่ายๆ แล้วก็งอกจริงอะไรจริง งอกจริงเด้อจ้า ก็ตุ๊กก็กำลังตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้องเขาเวลามีรากแล้วมันเป็นยังไง มีรากออกมามันเป็นยังไงเนาะ นี่ก็คือได้รากออกมาแล้วเพื่อนๆ เห็นไหม ตุ๊กเอาออกจากกระถาง นี่คือรากเด้อจ้า เอาล้างก่อน ล้างรากให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไม่แน่ใจ นี่จ้า นี่จ้า แค่รอ 35 เด้อจ้า 35 วัน